ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่หมอชายองมินศัลยแพทย์หัวใจทรวงอกมือหนึ่งของประเทศได้กลายมาเป็นผีสักพักใหญ่ๆ ในตอนนี้ครับร่างที่นอนโคม่าอยู่ของเขาก็ดีขึ้นไปทุกที แต่ยังไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้ครับ ต้องการการผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจอีกเพียงแค่หนึ่งครั้ง เพื่อที่หมอชาจะฟื้นตื่นขึ้นมาเป็นปกติ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคืนก่อนการผ่าตัดหมอชานะสิครับ หมอโกดันได้เจอเข้ากับเคสคนไข้เส้นเลือดใหญ่ฉีกขาด และต้องการได้รับการผ่าตัดฉุกเฉิน ไม่งั้นคนไข้อาจจะตายได้ โดยที่ตัวหมอโกครับไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าการสิงร่างเขากับหมอชาในครั้งนี้ มันจะมีผลข้างเคียงมากกว่าการสั่นไหวธรรมดา วิญญาณของหมอชาครับกระเด็นออกจากร่างหมอโก แบบที่เข้าสิงคืนไม่ได้เลยก็ว่าได้ ระหว่างที่การผ่าตัดกำลังดำเนินไปด้วยความเข้มข้น ที่เดิมพันด้วยชีวิตของคนไข้เองนั่นแหละคำถามก็คือครับ คนไข้คนนี้จะมีปาฏิหาริย์ในการรอดชีวิตจากการผ่าตัดในครั้งนี้ได้หรือเปล่า ชะตากรรมของคุณหมอที่กลายเป็นผีคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป สวัสดีครับผมหมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทางวิวอย่างเรื่อง Ghost Doctor ใน EP ที่ 13 กันแล้วครับ ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาเมื่อ 20 ปีก่อน ในวันที่หมอโกซึงทัก พระเอกของเรายังเป็นเพียงแค่เด็กน้อยครับ ในวันนั้นเขามาล่องเรือในทะเลสาบกับคุณพ่อ ด้วยความนึกสนุกของซึงทักที่เจอปลา ก็เลยพยายามครับจะเอื้อมมือไปเล่นกับมัน โดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพเลยก็ว่าได้ เลยเป็นเหตุครับทำให้ซึงทักตกน้ำไป และจมลงสู่เบื้องล่างในทันที เมื่อผู้เป็นพ่อที่เห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดลงตามไปช่วยครับจนสุดท้ายคุณพ่อก็ใส่เสื้อชูชีพคืนกับลูกชายได้สำเร็จ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะหมดสติไปเพอแป๊บเดียวครับ ทั้งสองคนก็ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย ในอาการที่หมดสติกันทั้งคู่ ผู้เป็นพ่อครับเสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ซึงทักเองครับหัวใจหยุดเต้นและกำลังจะตาย ก่อนที่ภาพการครับจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อ หลังจากการผ่าตัดคนไข้วิกฤตคนหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นไป ด้วยความหัวรั้นของหมอโกเองนั่นแหละครับ ที่อยากจะช่วยคนไข้รายนี้เอามากๆ ไม่อยากจะปล่อยให้เขาตายอย่างไร้ประโยชน์ครับ โดยตัวหมอชาเองไม่ได้คำนึงถึงภาวะการสั่นไหววิญญาณเลย ที่อาจจะส่งผลต่อการผ่าตัดในครั้งนี้จนสุดท้ายครับ เรื่องก็เกิดขึ้นเข้าจนได้ เมื่อวิญญาณหมอชาที่สิงร่างหมอโกอยู่ในตอนนั้นเนี่ยได้กระเด็นออกมาระหว่างการผ่าตัดกำลังดำเนินไป แถมยังเข้าสิงร่างคืนไม่ได้อีกด้วย พร้อมกับอาการของคนไข้ครับที่แย่ลงอย่างชัดเจน ที่ถึงแม้ว่าเตสจะเข้ามาช่วยในวินาทีนั้น แต่ก็ไม่ทันเสียแล้วครับ ไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตคนไข้รายนี้ได้อีกต่อไป หมอโกที่สติหลุดครับ ก็รีบวิ่งออกจากห้องผ่าตัดไป ไม่สนใจใครเลยก็ว่าได้ ก่อนที่เช้าวันต่อมาครับก็ได้มาถึง ท่านรองฮันได้ทราบเรื่องการผ่าตัดในครั้งนี้ จากแผนกหัวใจและทรวงอก ก็เลยจัดการเรียกอาจารย์อาวุโสประจำแผนกครับ มาสอบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แน่นอนครับว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยพยายามจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การผ่าตัดในครั้งนี้จากผลการชันสูตรครับ มันเป็นเหตุการณ์สุดวิสัย ที่ต่อให้หมอโกไม่ทำการผ่าตัดคนไข้เขาก็ต้องตายอยู่ดี เพราะว่าเส้นเลือดครับ มันฉีกขาดไปแล้วตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาลไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของแพทย์แต่อย่างใดครับ และแน่นอนครับว่าท่านรองฮันในตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปหรอก เพราะนี่ครับเป็นโอกาสชั้นดีที่จะเหยียบไอ้หมอโกให้จมดิน และบอกได้เลยครับว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่ผลกระทบเดียวที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัดในครั้งนี้ เพราะว่าการผ่าตัดหมอชาครับที่ถูกเซตไว้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยโดยมีหมอโกเป็นผู้ช่วยก็ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดทั้งที่ในความจริงครับมันควรจะเป็นการผ่าตัดวันนี้แท้ๆมันก็เลยทำให้หมอเซจินครับไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับหัวหน้าบันเป็นการส่วนตัว เพราะว่ามันแปลกมากๆเลย จะมายกเลิกการผ่าตัดเพียงเพราะแพทย์ประจำบ้านคนหนึ่งปีหนึ่งจิตใจไม่พร้อมเนี่ยนะพูดเป็นเล่นไป อาจารย์แพทย์เก่งๆในแผนกก็จะเยอะแยะไปทำไมหัวหน้าบันถึงไม่หาแพทย์คนอื่นมาทำการผ่าตัดแทนล่ะ ซึ่งหัวหน้าก็ได้ตอบกลับไปเองครับว่าหมอโกก็เป็นเพียงแค่แพทย์ปีหนึ่งจริงอยู่ แต่เนื่องจากเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่า มีความสามารถอยู่ในระดับที่เหนือกว่าอาจารย์แพทย์หลาย ๆ ท่านจริง ๆ การมีอยู่ของเขาในการผ่าตัดหมอชาครับ หัวหน้าบันคิดว่ามันมีความสำคัญเป็นอย่างมาก รอให้เขากลับมาจะดีกว่าหรือเปล่า ซึ่งทางฝั่งของหมอชาในตอนนี้ครับ ก็ตามหาตัวหมอโกกันให้วุ่น เขาตั้งใจว่าจะพูดคุยกับหมอโกให้รู้เรื่อง ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นไป แต่หมอชากลับไม่เจอแม้แต่เงาของหมอโกเลยครับ ถึงขนาดที่ว่าอาจารย์แพทย์หลาย ๆ ท่านโทรตามครับ เพื่อนๆโทรเรียก หมอโกก็ไม่รับสายแม้แต่สายเดียว ซึ่งหมอชาในตอนนี้เนี่ยก็เจอเพียงแค่เต้ครับ ที่ได้เข้ามาตอบย้ำว่านายไม่ควรจะฝืนผ่าตัดแบบนั้นไปตั้งแต่แรกสิกรณีแบบนี้เนี่ยคนไข้ก็รอดยากอยู่แล้ว กลับกลายเป็นว่าไอ้หมอชา แกดันไปทำให้มือของไอ้หนุ่มคนนั้นมันเปื้อนเลือดนะสิ ไม่แน่นะว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นเขากลับมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้อีกก็เป็นได้ ในขณะที่ทางฝั่งของรองฮันในตอนนี้ครับ ก็ทำท่าทางเป็นห่วงหมอโกต่อหน้าคุณแม่ของเขาอีกแล้ว ซึ่งคุณแม่หมอโกก็รู้ดีนะครับ ว่าท่านรองเนี่ยไม่ได้จริงใจกับเธออยู่แล้ว แถมคุณแม่ได้พูดเรื่องหนึ่งขึ้นมาอีกด้วยครับว่า ถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไป มันอาจจะทำให้ซึงทักกลับไปเป็นคนที่เก็บตัวเหมือนเดิม เหมือนกับตอนที่พ่อตายก็เป็นได้ เขาเก็บตัวเองอยู่ในห้องเป็นปีๆก่อนจะทำใจได้ครับ ซึ่งครั้งนี้คุณแม่ก็เกรงว่ามันจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ท่านรองที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้ทำท่าทีสงสารแต่อย่างใดครับแถมยังพูดจาตอกย้ำคุณแม่อีกครับว่า ผมเคยเตือนคุณน้าแล้วนะครับ ว่าอย่าเอามันมาเรียนหมอตั้งแต่แรก แต่คุณน้ากลับไม่ฟังเอง เพราะตอนนี้เรียกได้ว่าหมอโกครับบ้านช่องยังไม่กลับคำถามคือในตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปครับ มันก็เลยทำให้ท่านรองในตอนนี้ มีความสุขสบายใจเป็นอย่างมาก ก็ในเมื่อน้องชายศัตรูอย่างหมอโกครับ มันดันทำลายล้างตัวเองแบบนี้เนี่ยแผนชั่วทุกอย่างที่เขาอุตส่าห์เตรียมไว้ ก็คงไม่ได้ใช้แล้วนะสิแถมไม่ต้องเปลืองแรงในการออกไปจัดการมันอีกต่างหาก ตอนนี้ท่านรองก็เลยได้แต่รอ ให้หมอโกจะกลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อยื่นใบลาออกทุกอย่างครับก็จะจบลงด้วยดีคนสืบทอดมูลนิธิของโรงพยาบาลยังไงก็คงตกเป็นมือของรองฮันอย่างไม่มีทางเลือกแต่หมอชาที่ฟังอยู่นี่แหละครับเขาไม่เชื่อว่าหมอโกจะเป็นคนที่ยอมแพ้ง่ายขนาดนั้นเขาหวังลึกๆครับว่าต้องมีบางอย่างดึงเขากลับมาที่โรงพยาบาลกลับมาเป็นหมออีกครั้งให้ได้เลยนะก่อนที่เช้าอีกวันครับก็ได้มาถึงคุณหมอชามารอหมอโกตั้งแต่เช้าเลยก็ว่าได้แต่ก็ไร้ซึ่งความหวังครับแถมเช้านี้เนี่ยคุณหมออันก็ยังเดินหน้าตั้งเข้ามาที่โรงพยาบาลอีกต่างหากมันก็เลยทำให้หมอชาครับเกิดความกังวลเป็นอย่างมากคิดว่าหมออันอาจจะมีแผนการร้ายอะไรมาจัดการที่นี่หรือเปล่าก็เลยตามเขาไปดูครับปรากฏว่าหมออันในวันนี้เนี่ยมาที่นี่ก็เป็นเพราะว่ารองฮันกับลูกชายท่านประธานจางครับเรียกตัวเขามาพบเป็นการส่วนตัวที่ห้องทำงานอีกครั้งเพื่อเริ่มงานชิ้นสุดท้ายปิดฉากเรื่องทุกอย่างไปด้วยกันท่านรองได้บอกแผนการทั้งหมดให้กับหมออันได้ฟังครับว่าถ้านายอยากจะกลับมาใส่เสื้อกลาวกลับไปเป็นหมออีกครั้งเนี่ยนายจะต้องเข้าร่วมการผ่าตัดหมอชาซะที่กำลังจะเกิดขึ้นไปทำยังไงก็ได้ครับอย่าให้มันฟื้นตื่นขึ้นมาอีกเลยฉันจะคอยช่วยว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยทางการแพทย์เหมือนกับที่หมอโกมันเคยใช้อ้างเมื่อคราวก่อนไงซึ่งหมออันได้ยินแบบนั้นในตอนนั้นเนี่ยก็คาใจอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวครับว่าท่านรองเราพูดแผนการแบบนี้ตรงนี้ในโรงพยาบาลเนี่ยไม่กลัวหรอกครับว่าวิญญาณหมอชาจะแอบฟังอยู่ซึ่งท่านรองก็ประกาศก้าวเลยครับว่าไอ้วิญญาณหมอชาได้ยินแล้วไงวะยังไงหมอโกก็ไม่อยู่อยู่แล้วเนี่ยมันจะทำอะไรได้ไอ้ผีกระจอกในขณะที่ทางฝั่งของหมอเซจินครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเธอเอาที่อยู่คอนโดของหมอชายื่นให้กับหมอโอครับเขาไปเช็คดูให้หน่อยเผื่อว่าเขาจะอยู่ที่นั่นจริงๆและถ้าจะมีคนที่พูดให้เขากลับมาทำงานได้อีกครั้งคนคนนั้นก็น่าจะเป็นหมอโอนี่แหละครับซึ่งก็ปรากฏว่าตอนที่หมอโอไปถึงก็ได้เจอเข้ากับหมอโกที่ห้องนั้นจริงๆครับในสภาพที่ไม่รับแขกสักเท่าไหร่หมอโอพยายามสุดความสามารถครับในการหว่านล้อมหมอโกทุกวิถีทางให้กลับไปแต่มันก็ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ครับเลยพูดจาคำหนึ่งขึ้นมาว่าปู่ของฉันเคยทำการผ่าตัดนายให้รอดชีวิตตอนเด็กเลยนะเว้ยจนท่านได้ตายจากไปนายจะมาเหลวแหลแบบนี้ไม่ได้นะท่านคงจะเสียใจแย่เลยสิแต่ก็ไม่เป็นผลอีกแล้วครับถึงขั้นที่ว่าหมอโอยอมบอกความลับครับว่าแอบชอบหมอโกมานานมากแล้วใจมันเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นนายช่วยคนไข้แต่สุดท้ายครับหมอโกก็ฝากหมอโอยื่นใบลาออกให้อยู่ดีในขณะที่ทางฝั่งของหมอชาในตอนนี้ในเมื่อหมอโกไม่อยู่แบบนี้ครับการจะเข้ามาขัดขวางแผนการร้ายของพวกนั้นได้ยังไงงานนี้ก็ต้องพึ่งเตสละสิครับผีแพทย์อาวุโสที่มีความสามารถในการสิงร่างได้ทุกคนซึ่งเอาเข้าจริงครับเตสนั้นไม่ใช่ผีที่ชอบเข้าไปยุ่งเรื่องของคนสักเท่าไหร่ถ้าไม่เข้าตาจนจริงๆแต่เมื่อหมอชามาขอร้องแบบนี้ครับก็ต้องมีใจอ่อนกันเป็นธรรมดาซึ่งแผนการในครั้งนี้ของหมอชาเนี่ยจะเป็นการขัดขวางการผ่าตัดที่กำลังจะเกิดขึ้นของหมอชาด้วยและมันครับอาจจะดึงตัวหมอโกกลับมาที่นี่ได้อีกครั้งเพื่อที่ว่าหมอชาครับจะพูดดึงสติหมอโกให้กลับมาจนเวลาได้ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยคุณหมอเซจินครับได้รับแจ้งเรื่องด่วนของหมอชาว่าเขาเกิดอาการสำลักอาหารที่เพิ่งให้ทางท่อสายยางทางจมูกครับนั่นก็เป็นเพราะว่ามีคนจงใจลดหัวเตียงของหมอชาให้ต่ำลงให้เกิดอาการสำลักครับอย่างจงใจและเมื่อหมอเซจินเปิดดูกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละเธอก็รีบเอาเรื่องนี้ครับขึ้นมาต่อว่าท่านรองฮันชุดใหญ่เลยก็ว่าได้ ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไปครับเพราะว่าในกล้องนั้นเนี่ยมันคือภาพของลูกชายท่านประธานจางเดินเข้ามาในห้องของหมอชาในช่วงเวลานั้นครับเพื่อปรับเตียงหวังให้คนไข้โคม่าที่นอนอยู่เกิดอาการสำลักซึ่งมันมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ครับหรือว่าติดเชื้อเข้ากระแสเลือดได้เลยเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเซจินก็เลยยื่นคำขาดกับรองฮันครับว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีกฉันจะเอาแกให้จมดิน เห็นน่ารักแบบนี้เนี่ยเซจินก็ร้ายอยู่ไม่เบานะครับเนี่ยซึ่งท่านรองก็งงเลยสิครับว่าไอ้ลูกชายท่านประธานจางเนี่ยมันจะทำแบบนั้นไปเพราะอะไรกันแน่นอนครับว่าเมื่อหมอคิมแจวอนเอาเรื่องหมอชาที่สำลักอาหารครับส่งให้กับหมอโกได้รับทราบหมอโกที่รู้แบบนั้นก็ไม่รอช้าสิครับรีบบึ่งกลับไปที่โรงพยาบาลในทันทีเพื่อเช็คเรื่องที่เกิดขึ้นครับคิดว่าหมอชาจะเป็นอะไรไปแต่ก็ปรากฏว่าตอนที่เขาไปถึงเนี่ยหมอชาก็ดักรออยู่แล้วครับพร้อมกับเฉลยความจริงทุกอย่างให้กับเขาได้ฟังว่ามันคือแผนการของฉันเองแหละที่ได้สั่งให้เตสไปเข้าสิงลูกชายท่านประธานจางในการทำแบบนั้นไปยิงปืนนกเดียวได้นัด2ตัวครับพอนอกจากหมอโกจะมาที่นี่แล้วเนี่ยการผ่าตัดหมอชาครับยังถูกเลื่อนออกไปอีก 2-3 อาทิตย์เพื่อสังเกตอาการปอดติดเชื้ออีกด้วยซึ่งหมอชาคิดว่าถึงแม้ตัวเองจะเสี่ยงตายหน่อยแต่ก็คุ้มค่าครับกับสิ่งที่แลกมาหมอชาในตอนนี้ก็ไม่รอช้าบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นที่นายผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่ความผิดของนายแต่อย่างใดยังไงคนไข้ครับก็ต้องตายอยู่ดีเพราะว่าเส้นเลือดที่ปอดมันฉีกขาดตั้งแต่แรกอีกอย่างครับหมอชายังบอกอีกครับว่าถ้านายคิดว่าเป็นหมอแล้วคิดว่าการผ่าตัดทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแล้วแล้วก็นายคิดผิดแล้วแหละเพราะหมอเป็นคนนะเว้ยไม่ใช่พระเจ้าจะช่วยทุกคนให้รอดพ้นจากความตายได้หมดอย่างฉันที่เป็นหมอที่ผ่าตัดเก่งที่สุดก็ยังมีบางคนที่ไม่สามารถช่วยได้เลยยังไงเหตุการณ์แบบนี้ครับก็ต้องเกิดขึ้นกับนายเข้าสักวันตราบใดที่นายยังคงเป็นหมอเพราะฉะนั้นต้องทำใจให้ได้ส่วนทางฝั่งของหมอเซจินในตอนนี้ครับเธอไม่อยากรออีกต่อไปแล้วการผ่าตัดครับมันเลื่อนแล้วเลื่อนอีกทั้งยังเรื่องความไม่ปลอดภัยของหมอชาที่นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้อีกหมอเซจินครับจึงทำเรื่องย้ายหมอชาให้ได้เลยภายในวันนี้เลยก็ว่าได้เพื่อไปรักษาที่อื่นครับก่อนที่หมอโกจะมีโอกาสได้เข้ามาคุยกับเตสอีกรอบถึงเรื่องที่ได้ยินมาจากปากของหมอโอครับเมื่อ 20 ปีก่อนจริงไหมครับที่ตอนนั้นผมจมน้ำเนี่ยใช่ลุงเตสหรือเปล่าที่เข้ามาช่วยชีวิตผมไว้จนตัวของลุงต้องตายเองซึ่งเตสก็ยืนยันกับปากครับว่าใช่คำถามก็คือเตสตายจากอะไรกันล่ะเรื่องนี้ครับก็เลยต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนตอนที่เตสครับเป็นอาจารย์แพทย์ศัลยกรรมทรวงอกมือหนึ่งของโรงพยาบาลในตอนนั้นไม่ว่าเคสผ่าตัดครับจะเป็นโรคอะไรมาจากไหนก็ตามหมอเตสสามารถผ่าตัดคนไข้ได้เรียบร้อยทุกรายเลยก็ว่าได้แต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าสุขภาพของเตสนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หมอเต้ครับมีอาการไออย่างหนักและไม่สามารถอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าเต้ครับเลือกจะไม่ตรวจเองจนคืนนึงเนี่ยหลังจากที่เขาเพิ่งลงเวรจากการทำงานล่วงเวลามานานกว่าหลายสิบชั่วโมงเต้ครับไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วในคืนนี้เขานอนพักที่ห้องพักของตัวเองครับที่เก้าอี้จนถึงตอนเช้าถึงขั้นที่ว่า คุณพ่อบ้านครับมาทำความสะอาดเตสในตอนนั้นก็ยังคงไม่ตื่นและพอพ่อบ้านเข้ามาเช็คดูใกล้ๆเท่านั้นแหละปรากฏว่าเตสครับไม่หายใจแล้วนะสิในตอนนั้นครับเขาได้กลายเป็นวิญญาณโคม่าไปเป็นที่เรียบร้อยกำลังจ้องมองร่างตัวเองด้วยความอาลัยและประเด็นมาอยู่ตรงที่ว่าในวันที่หมอเตครับสิ้นลมหายใจไปแล้วเนี่ยมันคือวันที่รถฉุกเฉินพาตัวของซึงทักกับคุณพ่อครับมาโรงพยาบาลแบบพอดีเด๊ะๆคำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้กันล่ะก่อนที่ภาพเราจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อหลังจากที่หมอเซจินทำเรื่องย้ายหมอชาสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ไปเธอเตรียมพร้อมครับจะย้ายร่างของหมอชาไปที่โรงพยาบาลอื่นในทันทีในจังหวะนั้นนะสิครับหมอโกได้เดินตรงดิ่งเข้ามาครับเพื่อหยุดการขนย้ายทั้งหมดเพื่อบอกกับหมอเซจินว่าผมกลับมาแล้วก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับหลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของหมอโกตอนเป็นเด็กอย่างแน่นอนหลังจากที่เขาตกน้ำครับถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลในตอนนั้นได้เกิดภาวะที่ว่าหัวใจของซึงทักครับได้เกิดหยุดเต้นไปเป็นที่เรียบร้อยในวันที่หมอเตสได้กลายเป็นวิญญาณไปแล้วนะสิประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าครับเพื่อนๆจำคำพูดของหมอโอได้หรือเปล่าเธอเคยบอกว่าปู่ของเธอนั้นเคยช่วยชีวิตซึงทักไว้ตอนเด็กครับก่อนที่ท่านจะพบกับความตายและคำพูดนี้ได้รับการยืนยันจากปากของเตสเองแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงครับทีนี้มันก็แปลกนะสิก็ในเมื่อวันนั้นเนี่ยหมอเตสกลายเป็นวิญญาณไปแล้วเขาจะเข้ามาช่วยชีวิตของหมอโกได้อย่างไรซึ่งถ้าคิดกันตามหลักของเรื่องครับเตสอาจจะไปเข้าสิงใครสักคนเพื่อช่วยชีวิตซึงทักก็เป็นไปได้แต่เหตุผลนี้ครับผมติดอยู่นิดเดียวคือหมอโอรู้ได้ยังไงกันว่าปู่ของเธอเป็นคนช่วยชีวิตของหมอโกไว้ในเมื่อท่านกลายเป็นวิญญาณไปแล้วแล้วไม่มีใครเห็นครับหรือว่านี่เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้หมอโอกลายเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องวิญญาณคนแรกๆของโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้อันนี้ครับเราจะต้องไปติดตามและไปหาคำตอบกันต่อใน Ghost Doctor EP ต่อไป EP ที่ 14 กันแล้วครับที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปใหม่ๆมาลงเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยและสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรามากๆเลย EP ต่อไปครับจะสรุปเสร็จเร็วมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ